โกนได้เลยนะฮะ วันนี้มารีวิวครับ ผลิตภัณฑ์โกนขนโกนหนวดนะครับ โกนขนจมูกท่านชายยี่ห้อ Enchen นะครับ มาในแพ็กเกจสวยงามแบบนี้นะครับ มีถุงมาให้แบบนี้ แล้วก็ข้างในก็เป็นกล่องสวยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันครับ ด้านในกล่องครับ พอเปิดมาด้านในจะมี ในส่วนของเครื่องโกนหนวดนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ ชาร์จ Type C มีรูชาร์จอยู่ข้างล่าง นี่รูชาร์จ Type C ข้างล่างนะฮะ อันนี้เป็นแพ็กเกจตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ โกนขนจมูกนะฮะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ชาร์จนะครับ cleaner นะครับแบตเตอรี่ต่างๆ มีถ่าน สาม เอ มาให้หนึ่งก้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการใช้งานของแต่ละอันกันนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่โกนหนวดนะ มันจะมีใบมีดตรงนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือเรากดอันนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะทำงานเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้โกนได้เลยนะครับ โกนได้เลยนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของที่โกนขนจมูกนะครับ ก็เปิดเข้ามาก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เรา ด้านตรงนี้จะใส่ถ่าน สาม เอ เข้าไปนะครับ แล้วก็บิดตรงนี้ครับ อ่า แล้วเราก็เสียบเข้าไปตัดในส่วนของขนจมูก ได้เลยนะครับ ก็จะมีเสียงนี้ก็ทิ่มเข้าไปลงจมูกก็ใช้งานได้เลยนะครับ ปิดก็ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาเป็นแพ็กเกจนะก็อยู่ที่ว่าจะได้เป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ผมเห็นอยู่ก็จะอยู่ในช่วงราคาประมาณ สามร้อยกว่าบาทจนถึง สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงที่เรากดได้โปรโมชั่นนะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้น insert ไว้ให้นะครับ ว่าราคาประมาณไหน ใครสนใจก็เข้าไปกดใต้ลิงก์คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับชุดโกนหนวดและตัดขนจมูกไฟฟ้านะครับ เป็นของฝันของฝากก็ได้เดี๋ยวใช้เองก็ได้นะครับ สวยงาม